เย้วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ N Taro TV นะวันนี้ N Taro TV ก็เกิดอาการชักกระตุกในการซื้อของเลยฮะจาก Lazada เลย แล้วกูจะเลือกอันไหนเนี่ย ลบไม่ได้นี่เวรแล้ว user เดี๋ยวดูกัน นี่ไงเห็นแล้วเอาชอบสีเนี่ยสีฟ้าลบอันนี้แล้วกันนะ แล้วก็ อันไหนวะ เพิ่มไป สมัครเนี่ย คนที่มีลูกค้าสมาชิกไว้แล้วนะฮะลูกค้าที่มีสมาชิกไว้แล้วคือสมัครไว้แล้วนะฮะก็เขียนอีเมลของท่านนะฮะส่วนใครที่ยังไม่สมัครก็มีอีเมล เลือกเพศนะ เพศนี้กัน ดูไปเถอะอีเมลอ่ะ มึงไม่รู้รหัสด้วยเพราะกูอีเมลมั่ว อีเมลมั่วได้ไหมชื่อและนามสกุลนะฮะ ชื่อก็ เห็นไปเถอะไม่ว่ากัน แม่งแล้วก็เสือก นั่นไม่ได้ด้วยเวรกรรม เกิดพ.ศ.อะไรแม่งใส่มั่วๆมาแล้วกู อ๋อวันที่25นะ โอเคนะรหัสผ่าน อ้าว ต้องตกลงชึบอะไรอ่ะ อันนี้ยากสุดแล้ว ชึบเอาได้แล้วได้ละ แล้วกูจะต้องกรอกข้อมูลอะไรอีกเนี่ย ข้อมูลก็ครบอ่ะ เอ้ยโอ้ย สมัครนี่ยากนะ ช่างแม่งอันเนี้ย เราช่างแม่งมัน กดตกลงแม่งเดียวไอ้สัสอ่ะ มันจำอีเมลได้เว้ยแต่แม่งจำรหัสไม่ได้ คืออะไรรหัสผ่านจะต้องมีอักษรรวมอยู่ด้วย เติมไปให้ กวย ก่อนที่แม่งจะมาถึงแม่งตองเนี้ย แม่งอะไรนักหนาวะ แม่งเดี๋ยวนี้ยากนะ เดี๋ยวลองก่อนมันเคยมีนะ เคยมีอยู่อันหนึ่งอะ เฮ้ยได้ว่ะจัด อ้าวนี่ฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยสวัสดีค่ะชื่ออะไรนะชื่อของดีเจนะ เราก็เอาสักอย่างหนึ่งดีกว่านะ เราแม่งเล่น เราแบบเล่นโฟมอะเคยเห็นวีโซว่าเท่าไหร่โป๊ดละแหละสิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออันนี้ เจ็ดสุดนะเจ็ดสุด ไม่รู้แม่งซื้อให้กูด่าหรือเปล่าเนี่ยพูดเล่นแม่ขอโทษ เราก็เขียนว่าช็อปเลยนะฮะเราก็เข้าอันนี้กันเลย รอไปกี่นาทีวะเนี่ยเหี้ย โอเคเอ้าไอ้เหี้ย ที่ผ่านเสีย402อัน ตอนนี้นะเราก็ได้ทำการเรียบร้อยไปแล้วนะฮะช่วงนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะสวัสดีค่ะ